เรียกได้ว่าจบความสัมพันธ์ฉันท์สามีภรรยากันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับทางด้านผู้จัดชื่อดังอย่างคุณหนิงปณิตา แล้วก็อดีตสามีค่ะอย่างคุณจินจรินทร์ที่ทั้งคู่ค่ะได้ตัดสินใจเหลือไว้เพียงสถานะของพ่อและแม่ให้กับลูกสาวเท่านั้น และก่อนหน้านี้เองค่ะทางด้านคุณหนิงปณิตาก็ได้ออกมาเล่าว่าทางด้านสามีอย่างคุณจินจรินทร์ค่ะได้เป็นคนขอหย่ากับตนเอง และคุณหนิงเองค่ะหลังหย่าเนี่ยเขาก็ได้มีการฟ้องร้องมือที่3ในครั้งนี้ด้วย แต่สุดท้ายค่ะทางด้านคุณจินก็ได้เลิกรากับทางด้านสาวมือที่3รายนั้นแล้ว และมีภาพหลุดออกมาว่าตอนนี้คุณจินจรินทร์ค่ะกำลังคบหาดูใจอยู่กับอดีตนักแสดงสาวอย่างคุณเก๋รุ่งนภาซึ่งก็เรียกได้ว่าตอนนี้ค่ะคุณเก๋กับคุณจินเนี่ยก็เริ่มเปิดตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพที่หลุดออกมาหรือว่ามีการคอมเมนต์กันอย่างหวานในอินสตาแกรมและล่าสุดค่ะทางด้านคุณหนิงปณิตาแล้วก็คุณธัญญาธัญเรศค่ะสองสาวคนสนิทได้มาเปิดใจในรายการ Club Friday ผ่านทางคลื่นกินเวฟ 106.5 แต่จู่ๆค่ะต้องบอกว่ามันกลับมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกลางรายการเมื่อทางด้านอดีตสามีอย่างคุณจินจรินทร์ค่ะจู่ๆได้โทรเข้ามาหาทางด้านคุณหนิงกลางรายการจนทำเอาทุกคนก็แอบเหวอกันเลยทีเดียวค่ะ โดยหลังจากที่ทางด้านคุณจินโทรมาค่ะทางด้านคุณธัญญาก็อาสาจะเป็นคนกลางคุยให้ และคุณหนิงก็ได้ยื่นโทรศัพท์ให้กับคุณธัญญาคุย และในช่วงที่ทางด้านคุณธัญญาค่ะกำลังคุยกับทางด้านคุณจิน คุณหนิงค่ะก็ได้พูดขึ้นมาใส่ไมค์กลางรายการเลยค่ะว่าคุณกรุณาบอกผู้หญิงของคุณก่อนนะคะ ให้เกียรติผู้หญิงของคุณด้วยค่ะ เพราะดิฉันคือผู้หญิงคนเก่าค่ะ งานนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าเรียกได้ว่าแซ่บซีดไม่มีแผ่วจริงๆ จนทำเอาทางด้านคุณก๊อตจิค่ะ ผู้ดำเนินรายการในครั้งนี้เนี่ยถึงกับร้องกรี๊ดขึ้นมากลางรายการเลยค่ะ งานนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าคุณหนิงปณิตาค่ะไม่มีแผ่วแล้วก็เรียกได้ว่าค่ะ สมเป็นตัวแม่ของวงการจริงๆค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์